เบิ่งแหน่ได้แต่เดือนกันยาพู้นนะพี่น้อง ได้แต่เดือนกันยาพู้นหัวแต่มาได้ใหม่อีกรอบ เบิ่งเด้อเดือนกันยาจักเดือนเนาะ จนสิพอปี เดือนกันยาหน้านี่ก็ครบปีพอดี ส่ำว่าได้ปีละเที่ยเนาะ ปีที่แรกได้สองเที่ย ปีนี้หัวแต่ได้เที่ยเดียว ปีนี้จนว่ามาฮอดเดือนอันนี้จั่งค่อยได้เดือนกัน เดือนนั้นสิงหาจั่งค่อยได้ ได้เดือนสิงหา งวดก่อนได้เดือนกันยา อืม เดือนนี้ได้เดือนสิงหา ปีละครั้ง ปี ปีที่แรกได้สองเที่ย ปีนี้หัวแต่ได้เที่ยเดียว ปีนี้หัวแต่ได้เที่ยเดียวเด้อ ปีหน้าพู้นล่ะจั่งค่อยสิได้ใหม่อีกอะ ปีหน้าจั่งค่อยสิได้ใหม่อีกคันเป็นจั่งซี้ ปีละครั้ง ปีละครั้ง ยังดีอยู่ล่ะวะ ยังดีกว่าบ่ได้จักบาทอยู่ดอก ผู้เขาเจ้า อั่น คลิปปังปังเขาเจ้าก็ได้ซุเดือน ของเจ้าของ ปีละครั้ง ปีละครั้งสองครั้งคือเขาว่า ปีละครั้งสองครั้งก็ยังดี ปีละสองสาม ปีละสองสามพัน ปีละสองสามพัน <coughs> ส่ำได้เงิน ส่ำได้ดอกเงินมา ปีละสองสามพัน ส่ำปล่อยดอก ปล่อยดอกเงิน ได้มาปีละสองสามพัน หมื่นละ หมื่นละ อั่น สามบาท หมื่นละสามบาท ปีละสามพัน หมื่นละสามบาท โอ๊ย โอ้ เกิดพี่น้องเอ้ย